หลายๆอย่างอาจจะทำไม่ได้หมด ในคราวเดียวนะครับขอผมขอความกรุณาว่าขอให้มีความอดทน ขอให้มีความมั่นใจในรัฐบาลพรรคเพื่อไทย อะไรที่อยู่ในอำนาจของคณะรัฐมนตรี ก็เดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการมานะครับให้ทาง ท่านธรรมนัสเป็นหัวหน้าแล้วก็เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาพบมาพบปะพูดคุยกัน
เกิดอาชีพประมงสมัยปีสามหนึ่งครับเกิดพายุเก แล้วแรงงานที่ลงเรือประมงเนี่ย มันหายไปเนื่องจากสมัยก่อนเราใช้แรงงานอีสานเกิดพายุเกก็มีการที่เรือจมเรืออะไรมีคนตายเป็นพันๆคนอันนี้ก็เลยแรงงานอีสานก็ไม่กล้าลงเรืออันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องใช้แรงงานต่างด้าวอันนั้นคือที่มาที่ไป นะเพราะเราสามารถแก้ปัญหาได้แต่ถ้าไม่แก้ด้วยวิธีนี้นะทำ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู อย่างเดียวโรงงานอุตสาหกรรมเขาไม่มีปัญหาครับเพราะเขามีเขามีทีมเขาเรียกอะไรไอ้ทีมบุคคลคนเข้าคนออกต้องแจ้งออกเข้าออกเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งเดือน
ต้นอาทิตย์นี้ก็ดูเรื่องแก้ไขปัญหาหนี้สิน นะครับ วันนี้เรื่องที่สามก็มาดูเรื่องการประมง เพราะนั้นหลายท่านในที่นี้ก็น่าจะมั่นใจได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากที่ทางรัฐบาล ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย จะให้ความสำคัญอย่างสูงสุดนะครับเมื่อกี้ก็มีปัญหาเรื่องแรงงานใช่ไหมครับหลายๆเรื่องเนี่ย ท่านปลอดประสพเองก็มี ทางออกไว้แล้วบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงงานเฉพาะสำหรับการประมงซึ่งปลดล็อกตรงนี้ก่อนก็สามารถทำให้เรื่องเอกสารงานต่างๆเนี่ยสามารถเป็นไปใน one stop shop ได้ นะครับ อะไรที่อยู่ในอำนาจของคณะรัฐมนตรี ก็เดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการมานะครับให้ทาง ท่านธรรมนัสเป็นหัวหน้าแล้วก็เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด มาพบมาพบปะพูดคุยกัน หลายๆอย่างอาจจะทำไม่ได้หมด ในคราวเดียวนะครับขอผมขอความกรุณาว่าขอให้มีความอดทน ขอให้มีความมั่นใจในรัฐบาลพรรคเพื่อไทย แต่ถ้าอะไรเราทำได้เราจะค่อยๆทยอยออกไปก่อน นะครับอย่างน้อยให้ให้พอที่ลืมตาอ้าปากกันได้ นะครับเรื่องใหญ่ๆอย่างเช่น ในน่านน้ำประเทศอื่นอย่างเช่นอินโดนีเซียมีทรัพยากรเยอะมากแต่ไม่มีความสามารถในการจับสัตว์น้ำ ตรงนี้มั่นใจครับมีหลายท่านที่นี่เคยเป็นผู้แทนการค้ามาก่อนท่านนลินีนะครับเราจะเดินหน้าเต็มที่ในการไปเปิดประตูการค้านะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมพูดมาโดยตลอดเราให้ความสำคัญอย่างแน่นอน นะครับ